ไม่ว่าคุณจะเป็นนักวิ่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเทนนิส นักฟุตบอล ทุกคนก็ต้องออกกำลังกายด้วยการวิ่ง วันนั้นน่ะมาคุยกับ HOKA เขาเป็นแบรนด์รองเท้าวิ่ง เขายังไม่ใช่แบรนด์กีฬา เราอยากเห็น HOKA เป็นแบรนด์กีฬา ก็ work กับเขาอยู่ประมาณ สอง ปี เกิดเป็น HOKA Mono Store ที่แรกของโลกนะจนทุกวันนี้การใส่รองเท้าวิ่ง การใส่รองเท้ากีฬาในชีวิตประจำวันเป็นเรื่องปกติแล้ว เทรนด์ในอนาคตต่อไปที่เราจะเห็นเนี่ยคิดว่าจะเป็นแนวโน้มไปทางไลฟ์สไตล์ที่เป็น Sport Inspire มากขึ้น การวิ่งคือพื้นฐานของการออกกำลังกาย การวิ่งคือพื้นฐานของการรักษาสุขภาพ จริงๆ แล้วไม่ว่าคุณจะเล่นกีฬาใดๆก็แล้วแต่ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักวิ่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเทนนิส นักฟุตบอล ทุกคนก็ต้องออกกำลังกายด้วยการวิ่ง ถ้านับตั้งแต่ day one เนี่ย Rev Edition เนี่ยคลุกคลีอยู่ในวงการกีฬานะครับ แต่ว่าไม่ได้เจาะจงไปเฉพาะรองเท้าวิ่งอย่างเดียว จริงๆ คือทำทุกกีฬาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกอล์ฟ บาสเกตบอล ฟุตบอล นะครับ แล้วก็วิ่งนะครับ เราเริ่มธุรกิจปี สองพัน ทำมาจนกระทั่งสักประมาณปี สองพันสิบหก นั่งวิเคราะห์ดูว่าจริงๆ แล้วเนี่ยในบรรดาประเภทกีฬาทั้งหมดที่เราทำเนี่ย จริงๆ แล้วเนี่ยยอดขายหลักๆ ของเราเนี่ยก็มาจากกีฬาวิ่งเป็นหลัก ณ ปีนั้นเนี่ยเราก็เลยเริ่มคิดว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเราอยากจะเจาะไปเป็น running specialty ของวงการวิ่ง ทิศทางของบริษัทก็เลยเริ่มมีแนวโน้มไปทางวิ่งมากขึ้นกว่าเดิม กีฬาประเภทอื่นยังทำอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ทำยังทำอยู่ แต่ว่าก็จะมีทีมงานที่มาเน้นเรื่องวิ่งโดยเฉพาะ แล้วก็นั่นคือจุดกำเนิดของ Rev Runner ขึ้นมาในเมืองไทยเราครับ The great performing athlete is always driven by great sport gear ก็คือถ้าคุณเป็นนักกีฬาเนี่ยคุณจะเล่นกีฬาชนิดนั้นๆ ได้ดีที่สุดต่อเมื่อคุณมีอุปกรณ์ที่ดี เมื่อเรามีแนวคิดแบบนี้แล้วเนี่ยแล้วเราอยู่ในวงการกีฬาเนี่ยมันก็คือเป็นพันธกิจของเราหรือเป็น commitment ของเราที่เราจะต้องออกไปหาสินค้าหรืออุปกรณ์กีฬา หรือรองเท้ากีฬาเสื้อผ้ากีฬาที่คุณภาพดีที่สุด มีประสิทธิภาพสูงที่สุดที่เราหาได้ บนราคาที่เหมาะสม ไม่ใช่ราคาที่ถูกที่สุด ไม่ใช่ราคาที่แพงที่สุด เป็นราคาที่เหมาะสมที่สุด เมื่อเรามีแนวคิดแบบนี้แล้วเนี่ยสิ่งต่อไปที่เราจะบอกได้ว่าสินค้านี้หรือแบรนด์นี้ดีจริงไหม ตัวเราเองทีมงานเราทุกคน จะต้องเข้าไปอยู่ในกีฬาประเภทนั้นๆด้วย อย่างเช่นถ้าเราจะทำร้านวิ่ง คือเราต้องเข้าไปอยู่ในทุกมุมของของกีฬานั้นๆ ไปเป็นนักวิ่งสนับสนุนหน่วย support ก็จะมีมุมมองไม่เหมือนกัน สิบหก ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีธุรกิจอื่นที่เราทำเหมือนกัน อย่างเช่นเป็นธุรกิจร้าน mono brand หรือเป็น concept shop ของแบรนด์กีฬาหลักๆของโลกเนี่ยแต่ละแบรนด์ที่เราทำเนี่ยเขาก็จะมี cycle มันจะมีเทรนด์มาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไป สี่ ปีกว่าๆห้าปีก็จะขึ้นมาแล้วก็จะจะอ่อนลงนิดนึงก็อีกแบรนด์หนึ่งก็จะขึ้นมาแทน เวลาแบรนด์ที่มีกำลังมีแนวโน้มที่กำลังจะเติบโตเนี่ยก็จะมี character อยู่ character หนึ่งที่เราจะเห็นอยู่ประจำเลยนั้นเนี่ยเวลาเราเห็นแบรนด์อะไรที่ในตลาดที่มาใหม่ หรือว่าเป็นแบรนด์ที่คนยังไม่พูดถึง แต่เราเห็นองค์ประกอบของแบรนด์นี้มันมัน มี สาม ใน สี่ แล้ว แปลว่ามันใกล้แล้ว เราก็จะเริ่มเริ่มมองแบรนด์เหล่านี้เข้ามา อย่างเช่นถ้าเราจะจะยกตัวอย่างแบรนด์ HOKA แบรนด์ HOKA เนี่ยเราทำมาตั้งแต่ประมาณปี สองพันสิบเจ็ด ณ ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยพูดคำว่า HOKA ขึ้นมาเนี่ยหนึ่งในร้อยอะมากกว่านั้นอาจจะหนึ่งในพันเลยก็ได้ของนักวิ่งไทยที่จะรู้จักแบรนด์นี้ แต่ถ้าเราหยิบรองเท้า HOKA ขึ้นมาให้ทุกคนเห็นเนี่ย HOKA เป็นแบรนด์ที่มี character ชัดเจนมาก ช่วงปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบแปด เนี่ยจะเป็นช่วงที่วงการวิ่งเนี่ยพูดถึงแต่รองเท้าที่เป็นมินิมอล ยิ่งบาง ยิ่งเบา ยิ่งดี แต่ HOKA ออกมาด้วยความเชื่อในทางตรงกันข้ามกันเลย HOKA เนี่ยเชื่อว่ารองเท้าที่ใส่สบาย จะช่วยให้คุณมีความสุขในการวิ่งมากขึ้น ความคิดเขาเนี่ยเกิดมาจากวงการวิ่งเทรล โดยใช้แนวคิดของล้อจักรยาน คือถ้าสามารถวิ่งให้เป็นวงได้เนี่ยมันจะทำให้การวิ่งนี่ smooth อันนี้เป็นหนึ่งหนึ่งในนั้น ออกมาตอนแรกเนี่ยผลตอบรับในวงการวิ่งที่เป็นนักวิ่งจริงๆเนี่ยดีมาก แต่คนที่มาเจอรองเท้า HOKA ใหม่ๆเนี่ยเห็นปุ๊บจะตกใจ จริงๆคู่แรกเนี่ยจะคล้ายๆ จะมีความคล้ายคู่นี้มาก ตัวพื้นของ HOKA จะมีความหนาค่อนข้างมาก ตัว midsole เนี่ยมีความหนาค่อนข้างมาก ตัวพื้นของของทาง HOKA เนี่ย จะสังเกตว่าเขาจะมีความโค้ง ซึ่งอันนี้คือความแปลกของ HOKA เชื่อว่าทุกคนที่ได้ลองสวมใส่ HOKA แล้วเนี่ยก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยสวมใส่แล้วสบาย เดินเบามากนะครับ นุ่ม พอมี character เหล่านี้เนี่ยมันจะกลายเป็นรองเท้าที่เข้าถึงง่าย จริงๆตัวแบรนด์เนี่ย HOKA เนี่ยคือเขาไม่ได้มานั่ง present ตัวเองว่าเขาเป็นผู้นำด้านนวัตกรรม แต่ถ้าเรามองเข้าไปลึกๆใน product ของเขาจริงๆแล้วเนี่ยเขาว่าเป็นหนึ่งในผู้นำอย่างเช่นตัวแผ่นคาร์บอน HOKA ก็เป็นแบรนด์ต้นๆเลย หรือว่า concept ของ midsole ที่ค่อนข้างหนา เพื่อจะรองรับแรงกระแทก ช่วยลดการบาดเจ็บ HOKA ก็เป็นคนแรกเลยที่ทำคือในที่สุดแล้ว นักวิ่งก็ต้องกลับมาหาสู่ความสบายในการวิ่ง ลดการเสี่ยงในการบาดเจ็บ ผ่านมา สิบ กว่าปีก็พิสูจน์แล้วว่า concept ที่เขามีของ HOKA เนี่ยมัน work จริงๆ มันใช้งานได้จริงๆ ก็เราเริ่มทำ HOKA ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ทำมา สักประมาณ สอง ปีกว่าๆ แล้วก็เห็นเทรนด์ของแบรนด์แล้วว่า character ของแบรนด์แบบนี้เนี่ยมันน่าจะได้รับการยอมรับที่ดีกับลูกค้า ถ้าเราได้มีวิธีการนำเสนอแบรนด์ที่ดีมาคุยกับ HOKA วันนั้นเน่ยเขาเป็นแบรนด์รองเท้าวิ่ง เขายังไม่ใช่แบรนด์กีฬา คำที่เราทีมงานเราพูดกับเขาคือ เราอยากเห็น HOKA เป็นแบรนด์กีฬา ไม่ใช่เป็นแบรนด์รองเท้าวิ่ง ผู้บริหารของ HOKA เนี่ยเขาถามกลับมากับทีมงานเลยว่าอะไรที่จะทำให้ HOKA เป็นแบรนด์กีฬาได้ เราบอกเขาว่าถ้าคุณอยากจะเป็นแบรนด์กีฬาเนี่ยสิ่งที่คุณต้องมีคือคุณอาจจะต้องมีลายเสื้อผ้าขึ้นมา มี accessory มากขึ้น แล้วที่สำคัญคือคุณต้องมี concept shop หรือ mono brand shop เราเนี่ยเป็นบริษัทที่ทำ concept shop ให้แบรนด์กีฬามาตั้งแต่ธุรกิจแรกของเราเลยตั้งแต่ปี สองพัน เขาก็ตกใจแล้วเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเรามาทำด้วยกันไหม ก็ตั้งแต่วันนั้นก็เลยทีมงานเราทั้งหมดก็พยายาม work กับเขาแชร์ไอเดียแชร์ประสบการณ์ต่างๆว่า concept shop ที่ดีมันควรมีอะไรบ้าง ก็ work กับเขาอยู่ประมาณ สอง ปี สอง ปีกว่าๆ ก็เกิดเป็น HOKA Mono Store ขึ้นมาเป็นที่แรกของโลกนะครับที่ Central World รองเท้าวิ่งแต่ละแบบแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นมี character ที่แตกต่างกัน มี fitting ที่แตกต่างกัน ออกแบบมาดีไซน์เพื่อการวิ่งที่แตกต่างกัน ผมว่าการที่นักวิ่งนะครับมีรองเท้าหลายๆคู่ ผมว่ามันมีหลายปัจจัย ถ้าให้ผมเลือกรองเท้าที่ดีที่สุดเนี่ยมันต้องเป็นรองเท้าที่เหมาะกับเราในกิจกรรมของเรา แล้วที่สำคัญเลยคือลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บ คือในการวิ่งเนี่ยมันจะมีสองอย่างนักวิ่งสายที่อยากทำเวลาเอารองเท้าอะไรก็ได้ที่ใส่แล้ววิ่งเร็วที่สุด กับนักวิ่งที่วิ่งเพื่อสุขภาพ อย่างผมเนี่ยผมเป็นนักวิ่งสายวิ่งเพื่อสุขภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยรองเท้าวิ่งที่ผมจะเลือกผมจะไม่เลือกรองเท้าวิ่งที่เร็วที่สุด ผมจะเลือกรองเท้าวิ่งที่สบายลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บเรา เรื่องนวัตกรรมเรื่องฟีเจอร์ต่างๆที่ในรองเท้ามีเนี่ยผมไม่หมายว่าจะต้องรองเท้านี้จะต้องมีอันนั้นจะต้องมีอันนี้ผมไม่หมาย สมัยก่อนเนี่ยเวลาเราเดินทางต่างประเทศเราจะไปฮ่องกงสิงคโปร์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นเทรนด์ของการแต่งตัวของคนที่นั่นเนี่ยว่าเฮ้ยเขาเอารองเท้ากีฬามาใส่ในชีวิตประจำวัน แต่ว่าวัยรุ่นในบ้านเราสมัยก่อนเนี่ยยังยังไม่ได้ มีเทรนด์นั้นนั่งคิดตลอดว่าเออเมื่อไหร่นะเทรนด์ของการแต่งตัวที่เป็นรองเท้ากีฬาจะเข้ามาเมืองไทยสักทีนะจนทุกวันนี้การใส่รองเท้าวิ่งการใส่รองเท้ากีฬาในชีวิตประจำวันเป็นเรื่องปกติแล้วเทรนด์ในอนาคตต่อไปที่เราจะเห็นเนี่ยก็คิดว่าจะเป็นแนวโน้มไปทางไลฟ์สไตล์ที่เป็น Sport Inspire มากขึ้น category ฟุตบอลอย่างเช่นเสื้อผ้า กีฬาประเภทอื่นๆ ก็จะมี Inspire มากขึ้นอย่างเทนนิสก็จะเริ่มมีมาบ้าง ในที่สุดแล้วเนี่ยพอรูปแบบของรองเท้าประเภทนี้ได้รับการยอมรับเนี่ยแล้วก็เทรนด์ของการใช้ชีวิต ไม่มีใครอยากแต่งตัวแล้วก็เดินทรมานทั้งวันโอ้เดินไปแล้วเจ็บขาทั้งวัน ถ้าให้เรามองไปในอนาคตนะครับว่าเทรนด์ในการออกกำลังนะครับหรือการเล่นกีฬาเนี่ยจะเป็นแบบไหน ถ้าเราทำมา ยี่สิบสี่ ปีแล้วเนี่ยเราเห็นว่ากว่าครึ่งของตลาดกีฬาเนี่ยเป็นวิ่ง ผมว่าในอีก ยี่สิบสี่ ปีข้างหน้าอาจจะเปลี่ยนไปบ้าง แต่ก็คงไม่ได้เปลี่ยนเยอะ วิ่งก็ยังเป็นกิจกรรมหลักอยู่ในการออกกำลังกาย